สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยในแฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับโด่งพี่โด่งอาจารย์โด่งนะครับผมก็มีอีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับที่เป็นคำถามถูกใจตัวแทนใหม่และว่าที่ตัวแทนแน่นอนนะครับคอนเทนต์ในหัวข้อนี้คือ ใช้เวลานานแค่ไหนนะครับกว่าจะปิดการขายหรือขายได้กับลูกค้ารายใหญ่หนึ่งราย คลิปนี้ น่าจะเป็นข้อมูลที่ถูกใจ หลายๆคนที่อยากรู้แต่ก่อนอื่นในฐานะรุ่นพี่ในอาชีพนะครับขอแนะนำว่าไม่มีสูตรสำเร็จนะครับ ไม่มีสูตรสำเร็จครับ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่าง เช่น ทักษะของการถ่ายทอดในการขาย พูดให้ลูกค้าให้เข้าใจพูดง่ายๆว่าพูดเป็น ความจริงใจที่มีต่อลูกค้าความเล็งเห็นผลประโยชน์ต่อลูกค้าความเป็นมืออาชีพบุคลิกต้องตาต้องใจนะครับ ความมุ่งมั่นทุ่มเท อย่างนี้นะครับ และความสัมพันธ์กับว่าที่ลูกค้ารายนั้น มันอยู่ในระดับไหนเป็นลูกค้าแนะนำเป็นญาติสนิทมิตรสหาย เป็นลุงป้าน้าอาเป็นเพื่อนซี้ตั้งแต่สมัยเรียนอันนี้ ความเหล่านี้มันมีส่วนทำให้ขายได้เร็วขึ้นแต่ผมขอตั้งสมมุติฐานแล้วกันนะครับ ตั้งตั้งสมมติฐานเพื่อให้เข้าใจเห็นภาพก็คือ ผมสมมุติว่าว่าที่ลูกค้ารายใหญ่ท่านนั้นนะครับ นะครับผมเปรียบเปยว่าคำว่าว่าที่ลูกค้ารายใหญ่ก็คือระดับลูกค้า วี ไอ พี ของบริษัท เบี้ยประกันเฉลี่ยประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาทขึ้นไปเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพนะครับก็จะเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของบริษัทของแต่ละบริษัทผมให้ค่าเฉลี่ยขั้นต่ำเบี้ยประกัน สองพัน สองแสนห้าหมื่น บาทแล้วกันนะทุนประกันจะเท่าไหร่ก็สุดแท้แต่ท่านขึ้นอยู่กับประเภทของแบบนะครับ ตรงนี้ สมมุติฐานว่าลูกค้านะครับลูกค้านะครับ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับอาจจะเป็นลูกค้าแนะนำ หรืออาจจะแบบว่า เคยเห็นหน้าค่าตาแต่ไม่สนิทอย่างเงี้ยนะครับเอาแบบเป็นลูกค้าที่ไม่สนิท นะครับเป็นลูกค้าที่ เอ่อเกือบจะเรียกว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอาจจะแค่มองหน้าทักกันเฉยๆอย่างเงี้ยนะครับโอเคนะครับ ผมเริ่มต้นจากสมมติฐานของความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ เอาละครับจากสถิติและประสบการณ์ของพี่โด่งนะครับตลอด ยี่สิบ ปีกับลูกค้ารายใหญ่นะครับ ที่จะขายได้ใช้เวลานานแค่ไหนผมตั้งสมมุติฐานให้ตั้งแต่สามเดือนคือเร็วที่สุด นะครับสามเดือนคือเร็วที่สุดนะครับ จนถึงหกเดือนนะครับนี่คือเร็วที่สุดละ สามถึงหก เดือนนะครับ นะฮะนี่ที่จะขายลูกค้ารายใหญ่ได้หนึ่งเลยหนึ่งรายหรือหนึ่งคน หรือหนึ่งกรมธรรม์นั่นเองนะครับ สามถึงหก เดือนนะครับแต่บางราย อันนี้ผมถัวเฉลี่ยก่อนนะ นะครับแต่บางรายอาจจะถึงหนึ่งปีนะครับอันนี้ผมสมมติฐานให้ฟังดังนั้น ตัวแทนเนี่ยจึงต้องเข้าใจว่าการที่จะได้ลูกค้ารายใหญ่หนึ่งรายที่เขาจะมาสนับสนุนเราให้โอกาสเรา นะครับเชื่อถือเรามั่นใจในตัวเรา ต้องใช้เวลาเร็วที่สุดคือสามเดือนนะครับค่ามาตรฐาน สามถึงหก เดือน บางรายอาจจะถึงหนึ่งปีแต่ผมให้ค่าเฉลี่ยที่เร็วที่สุดคือ สามถึงหก เดือนในช่วงเวลานั้นนะครับที่เราจะสร้างความคุ้นเคยความสนิทสนมความปฏิสัมพันธ์ที่ดีความรู้สึกที่ดีคุณต้องอย่าลืมว่าลูกค้ารายใหญ่คือคนที่มีฐานะการเงินที่ดีหรือถ้าพูดกันแบบบ้านๆก็คือเป็นคนที่ร่ำรวยนะครับ ที่จะจ่ายเบี้ย สองแสนห้าหมื่น บาทได้ต่อปีนะฮะและคนที่ร่ำรวยก็คือคนที่ประสบความสำเร็จถูกไหมครับ และคนที่ประสบความสำเร็จมักจะมีความเชื่อมั่นในตัวตนสูง มากกว่าคนทั่วไปเพราะเขามั่นใจว่าเขาประสบความสำเร็จ และเขามั่นใจว่าเขาเป็นคนที่ ไม่เสียรู้คนง่ายๆไม่เชื่อคนง่ายๆถูกไหมครับดังนั้นตัวแทนต้องอดทนนะครับที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ความไว้วางใจความนอบน้อม ความถ่อมตน ความรู้สึกที่ดีๆให้กับว่าที่ลูกค้าของคุณ ใช่ไหมครับจนกระทั่งเขาไว้วางใจคุณ และให้โอกาสคุณนะฮะและ ยอมที่จะ ซื้อประกันกับคุณในมูลค่าสูง ในระดับนี้ ดังนั้นตัวแทนประกันชีวิตทุกคนครับคุณต้องอดทนและสร้างสิ่งที่ดีๆเหล่านี้ ให้กับ ว่าที่ลูกค้าของคุณ เมื่อถึงจุดหนึ่งคุณก็สามารถที่จะขายได้นั่นเอง เมื่อถึงจุดหนึ่งลูกค้าก็เมตตา ไว้วางใจแล้ว ยอมเป็นลูกค้าของเรานั่นเองนะครับ หวังว่าตัวแทนทุกคนนะครับจะได้ข้อมูลนี้ นะครับ ข้อมูลนี้เอาไปใช้ในการวางแผนนะครับ ผมเสริมนิดนึงนะครับผมมีลูกค้ารายหนึ่งนะครับ ผมใช้เวลาถึงสามปี สามปีไม่ขายประกันเลยนะครับสร้างความสัมพันธ์ที่ดีสามปีครับแล้วผมก็เก็บเบี้ยได้นะครับ เบี้ยหลักล้านครับ หลักล้านนะเบี้ยประกันนะไม่ใช่ทุนนะครับ นะครับแล้วก็ลูกค้าเขาตอบลงอย่าง โอเคนะครับ จนเพราะลูกค้ารายนี้ นอกจากจะ ต้องใช้เวลาในการสร้างความรู้สึกที่ดีแล้วเนี่ย ลูกค้าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบประกันอยู่แล้วด้วยนะครับเป็นทุนติดลบอยู่แล้ว นะครับหวังว่าประสบการณ์ของพี่โด่งจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านไม่มากก็น้อยนะครับเร็วๆนี้พี่โด่งอาจจะเปิดนะครับจะเปิดนะครับการสมัครเป็นสมาชิกนะครับต้อนรับสำหรับตัวแทนโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งใกล้ละนะครับเดี๋ยวถึงเวลาผมจะส่งข่าวไปนะครับก็มาสมัครเป็นสมาชิกกันครับสวัสดีครับกดไลค์กดไลค์เม้นๆกันหน่อยนะครับกดไลค์เม้นๆกันหน่อยสวัสดีครับมันเงียบนะ